เย้ สวัสดีค่ะ เกรซเอง วันนี้ก็มาพบกันในช่วง มาทำกัน EP 3 เย้ แต่ว่าทุก EP นะคะ เกรซไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะเกรซยังไม่เคยทำแต่ว่าแค่คิดเฉยๆ วันนี้เราก็จะมาทำขนมกันเย้ อุปกรณ์นี่ไม่ยากเลยค่ะ หาซื้อไม่ยากเลย บิ๊กซีโลตัสอะไรมีหมดเลย แต่ว่าบางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า ใครคนที่ทำได้จะต้องมีอุปกรณ์ ส่วนคนที่ทำไม่ได้นะคะ ก็จะไม่มีอุปกรณ์นั่นเอง แต่ว่าใครอยากทำนะคะ ก็ไปซื้อกัน อุปกรณ์เนี่ยก็น้อยมากๆเลย หนึ่งนะคะก็คือถ้วยภาชนะค่ะ นี่ สองนะคะ ช้อนเอาไว้กินค่ะ หรือว่าเอาไว้คนด้วยก็ได้นะคะ 3 วิปครีม เย่วิปครีม วิปครีม เย่ ที่จริงแล้วเพื่อนๆจะเอาเค้ก ขนมเค้กหรือว่าไอศครีมมาด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่า เกรซเพิ่งทำแล้วเพิ่งกินหมดไป ใช้อันนี้ไปก็เลยปิ้งไอเดียออก ขนมเค้กก็ไม่มีแล้วนะคะ ที่จริงไอติมก็มีแต่ว่าไม่อยากใช้ แล้วก็ที่คนแบบนี้ค่ะ นี่ เหมือนเอาไว้คนสลาม แต่วันนี้เราจะมาคนขนมกัน แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ ใครมีก็เอา ใครไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ เย่ ทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำวิปครีมค่ะ มาบีบเลยค่ะ สักครู่หนึ่ง มองไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราจะมามุมนี้กัน เคสขอตั้งมุมก่อน ไม่รู้จะเอามุมไหนดี หน้าดำมากเลย เอ้ย มุมนี้ นี่ แต่มันมองไม่ได้เนาะ เอาละค่ะ เกสจะหามุมที่ดีที่สุดได้แล้วนั่นคือมุมเดิมนั่นเอง นี่เรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่ารอช้า เราก็จะบีบวิปครีมใส่ลงไปนะคะ ในปริมาณที่เราต้องการกินค่ะ เกรซนะคะ เป็นคนที่ชอบกินวิปครีมมากๆ ก็จะใส่ไปเยอะ วู้ ดูสิ อ้าย วิเจ๋งมากเลยค่ะ แล้วทำเป็นดอก แน่ สวยงาม ไม่ค่อยหรอกค่ะ ของส่วนตัว แม่ไม่ค่อยกิน เรากินเองคนเดียว เย่ ต่อไปก็จะใส่สีผสมอาหารค่ะ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเกรซอยากใส่ ไหนๆก็ทำทั้งทีก็ใส่ไปหน่อยละกันเนาะ อย่าใส่เยอะมากนะคะ นี่นะคะต้องเป็นสีผสมอาหารเท่านั้นนะคะ เพราะมันคืออาหารนะคะ ไม่ใช่ของเล่นนะคะทุกๆคน เด็กๆทุกๆคนนะคะ ผู้ปกครองควรอยู่ด้วยแต่ว่าเด็กโตแล้วก็ทำเองได้ถ้ามีอุปกรณ์เนาะ ก็บอกพ่อแม่ก่อนก็ได้ถ้าอยากทำหรือไม่ก็แค่บีบวิปครีมแล้วก็กินแค่นั้นเอง นะคะ แต่ว่าอย่าใส่สีเยอะเกินไปนะ เพราะว่ามันอันตราย ไม่ค่อยมากหรอก นี่ สีก็สวยมากเลยนะคะ อุ้ยสีสวย นี่สีสวยมากเลย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ เย้ แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิปครีมสีเหลือง เย้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย ใครอยากเติมเค้กลงไปก็เติมได้นะคะ ไอศครีมเค้กหรือว่าเรนโบว์ก็ได้หมดเลยค่ะ ส่วนวันนี้เกรซก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ วิปครีมสีเหลืองทองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามช่วงมาทำกัน EP 4 ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกัน ต้องคิดก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย